A peacemaker's job is to resolve conflicts. It can cost a little mora, a little wine, maybe a little dignity. And sometimes a few bullets. But whatever it takes to get a resolution, right?
ใครพร้อมที่จะเจอ Chasca แล้วพิมพ์ตัว C มาครับ พอพูดถึง Chasca เนี่ยทุกคนนึกถึงอะไรนะครับ หลายๆคนก็บอกว่า Chasca เนี่ยนึกถึงการแบบบินได้ใช่ไหมเวลาบินนี่เขาก็ต้องอยู่บนท้องฟ้าใช่ไหมเฮ้ยถ้าเขาอยู่บนท้องฟ้านะครับ เราก็ต้องเริ่มด้วยนี่ครับ อืมอืมมาละมาละเริ่มละถัดมาครับนึกถึง Chasca นึกถึงอะไรต่ออีกครับ นึกถึงปืนใช่ปะ ปืนมาละมันขาด Chasca ใช่ไหมนะจุดๆเนี้ยและวินาทีต่อจากนี้ครับทุกคนก็จะได้เห็น Chasca ครับ สาม สอง หนึ่งฮึบ ต้องปีนปีนปืนก่อนปีนปืนฮึบ สวัสดีครับอยู่กับผม Chasca ครับผมนี่ถุงมือถุงน่องครบดูผ้าพันคอครบ หมวกเราอะเอาจริงพอมันใส่ปุ๊บอะมันดูเป็นเขาควายยังไงก็ไม่รู้นี่ Chasca เขาบอกว่าปากแดงเราต้องบล็อกตาดำๆมาด้วยผมเอาไอ้ที่ทาแขนอเล็กชิโน่มาต่อที่ตาครับทุกคนวันนี้ผมนั่งปืนแบบนี่นั่งไขว่ห้างอ้า เราอยู่ในจุดที่เราจะนอนบนปืนก็ได้ คาราบาวไหมครับแบบนี้เออจริงๆตอนผมแต่งเสร็จผมมองกระจกครั้งแรกอะคาราบาวอยู่นะ บัวลอยเจ้าเพื่อนยากอย่างนี้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ Chasca ไขว่ห้างใช่ไหมนี่นี่โอ้โห คาราบาวเซ็กซี่ไม่ขึ้นยังไงก็คาราบาว ประวัติของผมนะครับเมื่อกี้ผมเปิดไปสิบโลเนาะตรงนี้ปุ๊บไม่มีประวัติอะไรทั้งนั้นนะครับมีหกโลแล้วเมื่อกี้ก็กลายเป็นสิบหกนะครับยี่สิบครับ Chasca ต้องรักผมหน่อยแล้วแหละผมแต่งขนาดนี้ใช่ปะผมแต่งขนาดนี้ใช่ปะ สี่สิบครับ ว้า มีคนบอกว่าเขาขยับได้ด้วยนี่ เอา Ororon มาห้าสิบนะครับหกสิบ หูย หูยโหดเหมือนกันนะโหดเหมือนกันนะ หกสิบนะครับ หูย หูยยังไม่มีอะไรเลยอันนี้หกสิบแล้วนะครับอันนี้หกสิบหกไปเจ็ดสิบหกมีโอกาสการันตีแล้วนะครับสาม สอง หนึ่งไปครับ ฮึบ หูย เอาแต่เริ่มเลยอะ เจ็ดสิบโอเคเจ็ดสิบหกเป็น Ororon นะครับ อ่ะ เปิดไปเจ็ดสิบโลอ่ะได้ตัวแรกตกลง Ororon นี่เขาสี่หรือห้าดาวนะ ผมต้องการอีโมจินะครับถ้าผมมาขนาดนี้แล้วมันดูคาราบาวมันดูลูกทุ่งลูกกรุงมันดูเพื่อชีวิตขนาดนี้แล้วนะครับส่งรูป เขาควายมาครับ สาม สอง หนึ่งแชทลันแล้วไป ฮึบ และนี่คือ และนี่คืออุ้ยอย่างเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าโอ้โห Chasca ต้องรักผมหน่อยแล้วแหละผมแต่งขนาดนี้ใช่ปะ สามสิบครับเฮ้ยผมจะเหลือไปเปิดอาวุธปะเนี่ยผมไม่เปิดเหลือเปิด ซี หนึ่ง แน่ๆเลยเนี่ย เฮ้ยเวลาของ Ororon แล้วทุกคนเข้าเกมไปใครอยากได้ Ororon เปิดเวลานี้แล้ว โอ้ my god เฮ้ยเวลา Ororon เฮ้ย หรือว่าไลน์นี้เราลองเปลี่ยนไหมเราไม่ต้องรีวิว Chasca แล้วดีไหมทุกคนเรามารีวิว Ororon กันดีไหมครับ โอเคอันนี้ไม่ต้องตื่นเต้นอะไรนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการันตีแน่นอนนะครับแล้วก็ลึกด้วย โอ้โหวัน Ororon ซี หกละทุกคน
左翼の集い、Chasca だ。朝廷が必要な争い
ตบมือ
状況によっては金や酒も使うし、恩を売ることもある。銃弾を何発か使ってもいいぞ。
เฮ้ยเท่ว่ะ จับหมวกอ๋อจับหมวกจับหมวกด้วยจับหมวกด้วย ครับจับหมวก จับหมวกจับหมวก กดหน้าลงกันนิดนึงกดหน้าลงนิดนึงไขว่ห้างไว้ไขว่ห้างไว้ ยกขาสูงไว้ยกขาสูงไว้เดี๋ยวคนดูไม่เห็นเข้ากล้อง เหมือน Ororon ผมจะน่าจะ ซี หก แล้วนะผมเดาๆผมคิดว่าน่าจะหกแล้วนะเมื่อกี้ เรียบร้อย ไปเปิดอาวุธกันก่อนนะครับอลองชะเง้อดูตัวของประวัติตัวอาวุธหนึ่งโลถ้วนนะครับไม่มีอะไรเลยครับ ไปต่อครับ สิบโลครับ เฮ้ย ยี่สิบครับ มันจะลึกทั้งตู้ตัว โอ้ตกใจ ตกใจหมดเลย มัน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 ม่วงแล้วหน้าตาอาวุธมันคล้ายกันผมว่าต้องมีมั้งแหละโมเมนต์ที่ใครสักคนหนึ่งเปิดเราได้อาวุธสี่ดาวอันเนี้ยแล้วมีความชะงักนิดนึงเอ้ยอะไรอ่ะ อ๋ออาวุธสี่ดาวใหม่นี่คืออาวุธสี่ดาวใหม่ที่อยู่ในตู้ของ Chasca นะครับ สามสิบครับ อุ๊ย อย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทุกคนครับขออีโมจิอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับขนนกครับให้มันดูเหมือนแบบธนูของ Chasca หน่อยครับ ฮึบ ฮึบ จะหลุดให้ได้เลยดิจะดีมังกันไม่ได้เลย โอ้ หลุดกระจุยกระจายเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ย มาแกเหมือนมาแกล้งเราอะแล้วอันนี้มันเป็นคำว่า feather ด้วยครับก็แบบแปลว่าขนนกเลยครับ โอเคครับตอนนี้คาดหวังครับเหมือนจะต้องเติมเพิ่มยังไงก็ไม่รู้ครับไปครับสิบโลถัดไปครับ ยังนะครับ อ่ะได้อาวุธใหม่มาอีกหนึ่งชิ้นครับไม่รู้จะดีใจดีไหมนะครับผม ถ้าสิบโลนี้ไม่มาผมจะไปเติมเพิ่ม มาเถอะนะ มาเถอะนะฮึบ โอเคอย่างน้อยวันนี้ได้รีวิวครับ โอ้โห ขอบคุณครับไม่มีความดีใจแต่อย่างใดเลยอันนี้ ลึกการันตีลึกการันตี โอ้ย แกล้งมากอ่ะ ตลกหลายนะทุกคนเนี่ยดูบนหัวผม ไม่หนุกเลยอ่ะ เมื่อกี้คือใช้ค่าชะตาไปแล้วแล้วก็ได้ตัวของอาวุธมาแล้วก็ค่าชะตากลับมาอีกหนึ่งรอบครับ ทุกคนผมไม่ได้ ผมลั่นเอาไว้ว่าผมจะเอา Chasca ซี หนึ่ง เพราะฉะนั้นผมก็จะต้องได้ Chasca ซี หนึ่ง ครับผมจะไปเติมเพิ่มครับเดี๋ยวนี้ณบัดเดี๋ยวนี้ วิเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมเงินสักครู่นะครับตอนนี้ผมเข้ามาที่เว็บอะไรก็ไม่รู้มุมขวาบนเขียนว่า Richman Shop นะครับเลื่อนลงไปหาคำว่า Genshin Impact สักหน่อยหนึ่งนะครับหลังจากนั้นครับเราก็เข้าเกมของเราไปนะครับแล้วก็ copy ยู ไอ ดี ของเรามาเห็นไหมครับว่าเราไม่ต้องใช้แบบ ไอ ดี Password อะไรเลยนะครับแล้วเราก็เลือกไปที่ Server Asia ครับโอนผ่านธนาคารนะครับ โอเคไปเติมเงินนะครับ นี่เหมียวโทษครับบอกว่า Richman Shop บริการดีครับแต่ว่าเติมเกมอื่นไม่เป็นไรอุ๊ย เอ๊ะ เร็วไปไหมผมว่าอันนี้เร็วผิดปกอุ๊ย อุ๊ยลืมเปิดกาชาอีกสิบโลเนาะอันนี้น่าจะการันตีแล้วล่ะ <gasps> Oh my god โหดมากอะ โหลุ้นอีกแล้วอ่ะไม่อยากลุ้นเลยอ่ะ มา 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 ตกใจ แหมพอหกปุ๊บอะเอาขยันออกใช่ฮึบ ตกใจหมดเลย และนี่คือ ฮึบ โอ้โห โอ้ห่อเหี่ยวมากไล่นี้ห่อเหี่ยวสุดๆ พูดถึงเทพไฟเทพไฟก็มาเลยครับ ดาบใหญ่ธาตุไฟห้าดาว โอ้ยมีแต่คำว่าโอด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 ควรสุดๆเลยอะไรวันเนี้ย แล้วเมื่อกี้เติมไปห้าพัน ห้าพันกว่าบาท โอ้ย Ororon อ่ะอ่ะแลกไปเลยอ่ะอีกสิบโลครับ เอ้ยเธอเจ็บจี๊ด ล้างตู้แบบสุดซอยเออจริงๆครับ โอเค ไว้ก่อนละกันนะครับ อ่ะ เอามาอัพสกง skill กันให้เรียบร้อยก่อนไป
Next time, let's go fish blasting together.